Time Frame Day นะครับ Day อันนี้เป็น Sideway อ่าแล้วทะลุกรอบมาได้มันกลายเป็น Sideway up ใช่ไหม ทะลุมาได้ตอนนี้เริ่มเป็น Sideway up แล้วนะ พอกรอบมันเฉียงขึ้นมาครับพอสมควรเลย นะเริ่มเป็น Sideway up แล้วนะ โอเค รายชั่วโมงนะครับคือ รายชั่วโมงเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการมีแค่สัญญาณย่อใช่ไหมมีแค่สัญญาณย่อเฉยๆ มีสัญญาณย่อ ย่อตัวนะครับแต่อะไรฮะ มีสัญญาณย่อตัวแต่ตัวของ เทรนในรายชั่วโมงอ่ะมันขึ้นใช่ไหมมันยังอยู่ใน ยังอยู่ในการแกว่งขึ้นนั่นเองนะครับสัญญาณย่อตัว ในกรอบ ขาขึ้น ส่วนรายนาทีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ เป็นกรอบขาลงแล้วกันถ้าเป็นรายนาทีก็ถือว่าโอเคเป็นทิศทางขาลงระยะสั้นนะครับ ย่อตัวนั่นแหละฮะ เพราะว่ามันเป็นแค่รายนาที สามหกร้อยเจ็ดสิบห้าหมื่นหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ห้าหมื่นหนึ่งเจ็ดสองศูนย์โอเค หกเจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์ วันนี้งดไลฟ์เย็นนะครับวันนี้งดไลฟ์เย็นนะครับเข้าออฟฟิศครับ อ่ะมาดูแนวต้านนะครับ อืม สามพันสี่แหละแนวต้านนะครับ ใกล้สุดก็เนี่ยเก้าสอง คิดว่านะครับก็คือกลางวันน่าจะยังไม่ได้ทะลุกรอบหรอกนะครับก็จะเป็นแค่นี้ครับแนวต้านสามสามเก้าสอง ข้างบนมันเท่าไหร่วะสูงสุด ศูนย์สองโอเค อ่ะสามสี่ ศูนย์สองนะครับ เก้าสองนี่ถึงเจ็ดร้อยไหมเนี่ย เก้าศูนย์ได้หกเจ็ดใช่ไหม เก้าศูนย์ได้หกเจ็ด เก้าสองอาตีว่าเก้าสามอ่ะ หยวนหยวนไปครับเจ็ดร้อยใช่ไหม เจ็ดร้อยแปดร้อย แนวรับคุณพระนะครับ แนวรับ แปดหก ใช่ไหมฮะ แล้วก็เผื่อไปถึง เจ็ดศูนย์ เลย สามสามเจ็ดศูนย์ มีโอกาสนะครับ แปดหก ตอนนี้ เจ็ดสองศูนย์ อ่ะ อืม มันจะถึงไหมว่า หกร้อยห้าสิบ เนี่ย อืม หกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้า เจ็ดศูนย์ เลยก็จะเป็นประมาณ ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ด้านบนนะครับ มี สิบสอง เหรียญ ข้างล่างประมาณ ยี่สิบ โอเค นะครับ ก็คือย่อก่อนนะครับ ย่อก่อน อันนี้ก็คือสรุปง่ายๆเนี่ย ย่อซื้อได้นะครับเนี่ย ใช่ไหม ย่อซื้อได้นะครับ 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 แต่จังหวะย่อนั้นก็คือบางคน sell ลงมานะครับ <laughs> ก็วาง ที พี ถ้าเล่น sell ไม่ต้องวาง ที พี ไกลนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า อ่าเนี่ย แปดห้า แปดห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หรืออาจจะจบแค่ เจ็ดห้า ก็ได้ ก็คือ ที พี ตอนนี้ฝั่ง sell มีประมาณแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าจะอัดหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือดูว่ามันหลุดจาก เจ็ดสิบ หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกเลยครับว่าถ้ามันหลุดจาก เจ็ดสิบ ใช่ไหมหลุดจาก เจ็ดสิบ ปั๊บ รายชั่วโมงมันจะกลายเป็นขาลงทันที ถ้าหลุด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายชั่วโมงจะกลายเป็นขาลงครับ เพราะก็คือมันจะน่าเชื่อถือกว่าแค่รายนาที ตอนนี้มันเป็นขาลงแค่รายนาทีครับ นะครับ เพราะนั่นคือถ้ามันเป็นขาลงแค่รายนาทีมันก็มันก็เป็นแค่ขาลงระยะสั้นๆ เล็กๆเลย เป็นการย่อตัวแล้วก็ดีดกลับได้ แต่ถ้ารายชั่วโมงมันเป็น มันเป็นสัญญาณแบบลงขึ้นมาจริงๆอ่ะ เออ อันนั้นมันจะน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือกว่า แล้วก็ลงได้ลึกนะครับ ถ้าอย่างมันลงมาหลุด เจ็ดสิบ เนี่ย อย่างน้อยๆก็นะครับ ตัวเลขคุ้นเคยอ่ะ สามสามหนึ่งศูนย์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่แบบคุ้นเคยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือมองว่ามันยังไม่น่าจะ ยัง ยังไม่น่าจะหลุดต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ยกเว้นว่าคุณพาเวลนะฮะ หรือ <laughs> หรือปู่พาเวล ปู่ไหมเนี่ย uncle นะ uncle แล้วกัน คุณลุงพาเวลเนี่ยนะครับ คุณลุงพาเวลจะพา sell หรือเปล่า ใช่ไหมครับ อันนี้ก็รอติดตามนะครับ คืนนี้เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สิบโมงยี่สิบสองนาทีนะ อืม งั้นรอรับชม template นะครับ ตอนเย็นแล้วกันนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม